มาเลยนี่นะนี่พี่อีมาสุวรรณอีนี่
ไหนดูหน่อย
พี่อีนี่เร็วสิประคองหน่อยประคองหน่อยเร็วเข้าเร็วช่วยกันช่วยกันช่วยประคองไปเร็ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ะเบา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 
เลย
ฮะ
มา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 เร็วๆครับมา ค่อยๆค่อยๆช้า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 
ท่านพี่ ท่านเป็นอะไรไปอ่ะ
ช้าช้าๆนะ
ฮะ
มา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 
ท่านพี่
มามามา
นั่ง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 
ท่านพี่ ท่านพี่
นี่โถเขาตกมาจากดอยอ่ะ
ตกที่ไหนกัน
ขาก็บาดเจ็บนะนี่เจ้ารีบดูสินี่นี่ตรงเนี้ย
แบบนี้ต้องเรียกว่าโชคดีที่พวกเราไปพบนะ
เฮ้ยนี่อย่าพูดอย่างนี้สิ
อ๋อได้ได้ได้
รีบไปต้มยามา
เออ เออ โอ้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 อย่าร้องนะลูก โอ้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 คนดีอย่าร้องนะลูกนะอย่าร้องลูกเอออย่าร้องอย่าร้อง โอ้โอ้คนดีอย่าร้องลูกโอ้เงียบเงียบเงียบ
อืม
โอ้เงียบซะ โอ้ โอ้โอ้
อ่ะนี่เด็กคนนี้ชักอีกแล้วอ่ะ
ฮะเออ
ดูสิฮะ
ทำยังไงดีล่ะเขาชักขาตั้งแล้วโถ่เอ้ยทำยังไงดี
เออได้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 มามามา
อาเก๋อ อาเก๋อลูกแม่ อาเก๋อฟื้นสิลูกอาเก๋อ อาเก๋อ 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 อาการของอาเก๋อ ไม่ดีขึ้นเลย
เจ้าก็ล้มป่วย ขาขาหัก แล้วต่อไปจะอยู่ยังไงนั่นเนี่ย
ตอนที่ข้าออกจากวังหลวง ข้ายังได้เอาเครื่องประดับออกมาด้วย
ฮะ
อ๋อข้ายังมีกำไลอยู่ แล้วก็ต่างหูนี่ด้วยยังพอแลกเงินได้
โอ้โถเอ้ยทำไมจะต้องถอดกำไลด้วยผมจะได้ของเหล่านี้มามันไม่ใช่ง่ายเลยนะเนี่ย
ถ้าอย่าเพิ่งพูดนะ เอาไปขายเพื่อรักษาท่านกับลูก เพื่อบ้านของเรา เพื่อองค์หญิงสามขายมันซะ ยังเหลือใช้ไประยะหนึ่งได้
เออ เจ้าล้มป่วยลง ขาข้าก็หัก ไม่มีเงินจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอ่ะ ต้องตัดฟืน ต้องหาบน้ำ สิ่งเหล่านี้ต้องมีคนทำนะ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าจะช่วยเราไม่ใช่เหรอ
เออ
ท่านพี่ ท่านพี่
เออฮะฮะ
เราต้องไม่เชื่อคำพูดของยายแก่นั่นนะ
เออ
ท่านดูเด็กคนนี้สิน่าเอ็นดูไร้เดียงสา อย่าเชื่อคำให้ร้ายของเขานะ
อืมอืมอืม เออนอนก่อนเถอะนะ
เด็กคนนี้เป็นปีศาจเป็นดาวพิฆาต พวกจะอุ้มเขามา ก็คืออุ้มภัยพิบัติมาด้วย มีเขาอยู่ บ้านของท่านจะไม่มีความสุขรีบเอาไปโยนทิ้งซะ ให้เป็นอาหารสัตว์ป่า ให้เป็นอาหารสัตว์ป่า ให้เป็นอาหารสัตว์ป่า
ฮะ ฮะ เออ อ่ะ เออ สวรรค์ ช่วยบอกข้าทีเถอะว่าเด็กคนที่เป็นปีศาจนี่เป็นคนกันแน่ เป็นคนหรือปีศาจกันแน่ เป็นคนหรือปีศาจกันแน่ ทำไมที่วังหลวงว่าเจ้าเป็นปีศาจ ยายแก่นั้นก็ว่าเจ้าเป็นปีศาจเหมือนกัน ถ้าหากไม่ใช่ ทำไมถึงเกิดภัยพิบัติอย่างนี้ได้ล่ะ แค่วันเดียวเท่านั้น มีทั้งเจ็บ มีทั้งป่วย มันเป็นเวรกรรมอะไรหรือว่าภัยพิบัติกันแน่เนี่ย แม่ของอาเก๋อ กลัวว่าเขาจะถูกฆ่าตาย จึงได้อุ้มมาอยู่บนดอยต้าเซียงนี่ ทุกคนขอร้องแต่ข้าไม่ให้และแม่อาเก๋อเป็นคนรับเขาแทน ข้าจะไม่ให้นางเป็นคนรับเขาแทน ยังไงก็แล้วแต่ เขาจะตาย หรือเป็น ขึ้นอยู่กับฟ้าลิขิตแล้วกัน ไม่เจ้าจะเด็กเล็กมาก ทำร้ายใครไม่ได้จะเป็นปีศาจได้ยังไงอ่ะ ปกติแล้วจะไม่ร้องไห้อยู่อย่างสงบเงียบ พอได้ยินว่าจะฆ่าสัตว์เขาก็ร้องไห้ กระทั่งจะฆ่าไก่ก็ไม่เว้น แล้วข้าจะทนเห็นเขา เขาถูกทำร้ายได้ยังไงเนี่ย
ท่านพี่
อ๋อ เออเออ เด็กคนนี้
ท่าน
ถึงจะลำบากแค่ไหน ข้าก็จะเลี้ยงให้เติบโต
ท่านพี่ ยายแก่คนนั้นไม่เหมือนคนทั่วไป
อืม
เพราะว่าที่นี่ เราอยู่อีกไม่ได้แล้ว เราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันดีกว่านะ
เออดี เราย้ายไปอยู่ดอยต้าเซียงดีกว่า ไปไปเลย
อ่ะนี่ดูสิ
อืม เจ้า ท่านอุปราชฝีมือดีจริงๆยิงถูกอีกแล้ว
แม่นมากเลย
จริงเลย
ใช่ ดูสิเป๊ะเลย เยี่ยมจริงๆเลย
อืมแม่นมากแม่นมาก
เยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
อืมอืม
ท่านอุปราชดูสินั่นน่ะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ เยี่ยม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 
แม่นอีกแล้ว ท่านอุปราชนี่เยี่ยมจริงๆเลยสรรพสัตว์ในป่านี่จะอยู่หรือรอดก็อยู่ใต้เงื้อมือของท่านแล้วล่ะนะ
ถ้าอย่างนั้น ก็ขึ้นอยู่กับข้าพอใจแค่ไหน กลับจวน ไป
ครับจวน
เยอะเยอะ
ตามจวนได้แล้วไปไปไปเร็วเข้าเร็ว
ไอ้กลับจวนไป เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วตามมา
ไปเดิน ไปเดินเดินเดิน
ตามมาตามมา
ไปไปไป
ไปยังชั่วได้พักสักที
เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วเร็ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
คือคืออะไรข้างหน้า
แต่ท่านนั้นทำอะไรอยู่อ่ะ
อืม เรียนท่านอุปราชเป็นเต้าหยินท่านหนึ่งคอยเสี่ยงทายคนอยู่
อาจจะดูซิว่าเต่าหยินเนี่ยจะแม่นยำแค่ไหน
เท่า ถ้าได้คนเสี่ยงเซียมซีที่เนี่ยจะแม่นเหรอฮะ
มนุษย์มีเกิดแก่เจ็บตายขึ้นอยู่กับชะตาฟ้าลิขิต อาตมามิอาจตอบได้ในตอนนี้ ว่าจะแม่นหรือไม่ ท่านก็ลองดูเอง
เขย่า ท่าน
อืม
รับไปเขย่าเลย
อืม
ตกแล้วตกแล้ว